ฉายาวนะบางทีมันไม่
โอเคครับก็
ว่าเขาจะนึกถึงบางทีเขาคือพอถึงคำปัจจุบันนั้น
วันนี้ สรุปข้อมูลจาก
มันก็ต้องเอาตรงบอกมันนั่นเลย
เขาเรียกว่าหลายๆแบรนด์แล้วก็ จากแบรนด์
ครับ
ดังๆนะฮะ แล้วก็สรุปข้อมูล
ครับ
จากหลายๆเรื่อง
อ่าครับ ใช่
จากหลายๆเล่มมาให้แล้วก็สำคัญก็คือสรุปจากคอร์ส
ครับ
ที่ผมเรียนมาซึ่ง
อ่าใช่
ในเรื่องผูกขาดตลาดบนเนี่ย อันนี้ผมเอามา เขาเรียกว่าประยุกต์แล้วก็เอามาแปล
คือผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะเพราะว่ามันจะได้ปัญหาไปเลยแต่ว่าแกต้องรับรู้กันนะพี่
เป็นภาษาที่แบบโอเค ทุกคนจะต้องเข้าใจ แล้วก็มันจะเป็นอะไรที่เข้าใจง่าย
แกต้องรับรู้ แกต้องรับรู้ว่าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบอกไปเลยว่าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ว่าจะ
เนี่ยวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองมัน ครับคือ
คือ
แกต้องรู้ไงแกไม่รู้ไม่ได้มีคนว่าแกไม่รับรู้ไม่ได้
ถ้า หลายๆคน คิดว่าเอ้ย
คือแกต้องรู้พอถึงเวลาถ้าแกไม่รู้แกจะย้อนกลับอย่างเดียวเอาทำไมตอนนั้นไม่บอก
ตอนเนี้ย จะทำออนไลน์หรือจะทำ คอนเทนต์อะไรเนี่ย
ทำไม
มันทันหรือเปล่าผมบอกเลยว่า มันยังทันอยู่และมันยังทันอยู่ต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่คุณจะต้องมีสิ่งนี้ เรื่องนี้คุณห้ามมองข้ามเป็นอันขาด สิ่งนี้คือ
ใช่ใช่ใช่ทำไมเราไม่รู้ ครับ
คุณจงเป็นคนแรกของ ในทุกๆเรื่องไม่ว่าคุณจะทำอะไรไม่ว่าคุณจะทำคอนเทนต์หรือจะทำอะไรก็ตาม
เออ
สิ่งหนึ่งที่คุณควรที่จะทำ
มันต้องสรุปกันนะพี่คือมันต้องคุยกันในตัวมันเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมช่วงบ่ายผมเข้าไปคุยกับพี่มด
ที่สุดคือ คุณจงเป็นคนแรก ในทุกๆเรื่อง ในทุกๆอย่าง ยังไงครับ
คือ
ยกตัวอย่างอย่างวันนี้
คือมันต้องเรียงเรื่องมาทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง
นะฮะ ต้องจดผลนิดนึงอย่างวันนี้
ครับ คือ
อันนี้ยกตัวอย่างเลยอย่างวันนี้หนึ่ง Apple เป็น
ครับ
คนแรกเป็นบริษัทแรกที่ทำเรื่อง
อัน
เทคโนโลยี
ครับ
แล้วก็ทำ
อ่า
อะไรที่แบบเป็นนวัตกรรม
คือผมมองว่าแบบนี้
ทำให้ทุกคนแปลกตาซึ่งตอนนั้น
ผมมองว่าแบบนี้พี่มด ผมมองว่า
การทำโทรศัพท์เนี่ย
เคสเนี้ยมันเป็นเคสที่สัมผัสต้อง
มันจะมีปุ่มกดซะมากกว่า
ตรวจสอบย้อนหลัง
แต่ Apple
คือมันบังเอิญมาเป็นช่วงพอดีไง
ปฏิวัติวงการ ทำทุกอย่าง ให้มันแบบโอ้โหมันพลิกโฉมหน้า
คือมันเป็นเคสไม่ปกติ ตอนเนี้ย
ตอนนี้ ก็เลย Apple ก็เลยเป็นแบรนด์แรก
อ๋อเดี๋ยวพี่มดเดี๋ยวผมเข้าไป
ที่ทำยอดขายและทำกำไรสมาร์ทโฟนได้มากที่สุดในโลก
นั่นวันนี้ผมไปห้างปีนั้นมันคือมันเมื่อวานพอนั่นเลย
เพราะอะไรครับ เพราะเขาขายไลฟ์สไตล์
ปีเดียวนั่นก็มาปีนั้น
ข้อที่ 2นะฮะ
ที่ว่า
ข้อที่2ก็คือว่า
โอนเงิน ถึงกับไอ้10,000นึงนะ
คุณจงเป็น
ไม่มีไอ้
แบรนด์แรกเหมือนกันนะฮะ
นะ เออ
คุณจะต้อง ทำเหมือน
โอ้
ตัว
ผมเมื่อวานผมไม่ได้ส่งตัว
Starbucks Starbucks ขายกาแฟก็จริงนะฮะแต่ว่า
ตัวเมื่อเช้าแต่อันคือแยกตังว่าบ้านไปกลับนะไปกลับผมมีสองคนนะ
Starbucks ขายกาแฟก็จริงแต่
สองคน
ไปกลับมัน
ว่า Starbucks เนี่ย
โอ้ผมทุกคนจริง
เขาไม่ได้ขาย
แต่ว่าไม่
กาแฟแต่เขาขายคือเป็นเจ้าแรก
ก็ไม่ได้อะไรหรอกผมว่าเรา ต้องการยังชีพ ซึ่งเดี๋ยวนี้ตัว
เออ
ที่ขายบ้านหลังที่
เราเป็นกัน
แต่ถ้าเมื่อเข้าเมื่อวานตัวเมื่อขามมัน
3 ให้กับเขา ให้กับคน
มันจะทุกว่า
ได้ทุก
ทั่วๆไป
นะครับ
มาเหล็กไป
โอเคนะ
เมื่อคืนผมมองผมไม่อ่านจอบอกมันกลัวพิมพ์
ครับ
บัตรไอ้ได้นะนู่นนี่ผิด
เด็กเด็กพิษ
แล้วก็
ซึ่งบอกว่าเดี๋ยวต้องมารู้พิษ
ใน
เอา
ครับ
ซึ่งมันมีไฟเสียง
สรุปก็คือ Starbucks เนี่ย
เพราะว่า
ก็เป็นแบรนด์แรก
มันไม่ตายผมไปเถียงทุกคนตัดว่าไปทุก
ที่ขายกาแฟ และขายประสบการณ์
นั่นนะผมหมายถึงว่าผมเดี๋ยวผมแจ้งตำรวจนะไม่ว่าแล้วว่าเดี๋ยววันนี้มีเพื่อนก็มันจะมาถึงนี้เตียงนะ
บ้านหลังที่ 3 ให้กับ ผู้คน เก็ตนะ
ซึ่งการที่ว่าเราไม่ไปได้
และ
ถึงก็อย่างเรื่อง
ในธุรกิจสุดท้าย
แต่ว่าขาดพุ่มเนี่ย
ก็คือ McDonald's
ขาดพุ่มเราเป็นแปลกโอ้
McDonald's ขายอะไร ในการก่อตั้งในการทำธุรกิจ
ไม่รู้มันจะต้องก่อนวันที่ข้ามไม่ไม่รู้
McDonald's ขายประสบการณ์ความเร็ว
เดี๋ยวไปดูมันพูดไปดู
ขายความสะดวกสบาย
ถ้าไม่งั้นเราต้องค้นก้อนไม้เพื่อ
ให้กับการกิน
ครับเดี๋ยวต้องไปดูว่ามัน
กับคน ในเมืองนั้นๆในประเทศนั้น
แต่ว่าถ้าพุ่มไปเละ
ผมว่าไม่ทัน
ๆเห็นไหมเขาขายความสะดวกสบาย
ใช่ไหม
เพราะว่ามันพุ่มกลับมาถึงคนตก
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ เชนใหญ่ๆ
หลังจากนั้นมันต้องเป็นอย่างน้อยๆ2-3 วันอยู่เลย
ธุรกิจ ถัดมา
วันนี้วันที่ 7 แล้ว
ที่ตามหลังมา
คือตอนนั้น
ก็ทำแบบ McDonald's
เอาไว้
ผมเลย
แต่ถามว่า
ทำมันคือเราก็ข้อใจวันที่9เราก็มาใจ
ใครทำยอดขายได้เยอะ
แต่ว่าเรา
ใคร เขาเรียกว่าเป็นที่รู้จักมากกว่า
ข้าวเรามาเบิกไง ใช่ไหม
ก็ McDonald's นะครับ
วันที่ 9เปิดเรามาเบิกแต่ว่าเราได้ผมทำความเสร็จก่อน
แบรนด์อื่น อาจจะทำอร่อยกว่า
วันที่9
เราใจวันที่ 9ซึ่งเราเบิกเสร็จเราไปนู่น
ใช่ครับ แต่ McDonald's เป็นคนแรก
ซึ่งเราไปนั้น
เป็นแบรนด์แรก
ตอนไหนผมว่าถ้ามันแย่ที่เราจะไปเบิกต่อประมาณบ่ายสองแกไปเบิก
ที่จัดการเรื่องความสะดวกสบาย มันก็เลยเป็นภาพจำของคนทุกคน
ที่นู่นก็ได้แต่ว่าเราเบิกนี่เป็นนะตัวนี้
อ่ะ พูดถึงธุรกิจอาหารเรามาพูดต่ออีกอันนึง
เพราะว่าไปเขียนเดียวเด็กอยู่ เราจะวางข้อมูลของคน
โค้กหรือโคคาโคล่าเป็นแบรนด์แรกที่เอา
ถ้าไม่มีได้ถ้าไอ้ชุดเนี้ยเราไม่จะรู้ว่า
น้ำ โคคาโคล่าน้ำดำ คือเอาง่ายๆถ้าเราเห็นบนโลกใบนี้
ได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ใช้ได้หรือไม่
เราเห็นน้ำดำเราจะนึกถึงอะไรครับเราคงไม่นึกถึงเป๊ปซี่หรอกครับ
ทีนี้ประชาชนต้องเอาไปเราเหมาส้มมาปีนุ้ยหรือว่า
เราจะนึกถึงโค้ก
ไม่ต้องส่งเลยแต่ว่าเดี๋ยวท่านต้องเอาไปสี่ชุด
ถึงมันจะทำมาจากวัตถุดิบเดียวกันก็ตามนะ
เซ็นเรียบร้อยนะ เซ็น
แต่คนมันจำเพราะ
มีใบมอมนัดไอ้ยินยอมซื้อด้วยไหมของภรรยา
มันคือแบรนด์แรก
ของเอา
ประสบการณ์
ยินยอมซื้อนี่ไม่มี
ที่ได้จากน้ำดำเห็นไหม
ยินยอมขาย
แต่ว่า
อะไรอีก
ไม่ต้องก็ได้ครับ
ถ้า
เพราะว่าคือผมพยายามนั่นนะคือเฟซตรงนั้น
ใน เขาเรียกว่า
ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ใช่ถ้าว่าถ้ามีเวลาทำก็ใบยินยอม คู่สมรสนะพิมพ์นะ
เรียกได้ว่า
ยินยอมคู่สมรสเช่นเลย
ถ้าเป็นธุรกิจอื่นเหรอ
สี่ใบตึกของภรรยากัน
อ่ะ
นะ ผมก็มีนั่นก็
ก็อย่างตอนนี้ที่ Facebook ประสบความสำเร็จ
ของเกียมผมมีของมีไหมมั้ย
เพราะอะไรครับ
ใบยินยอม
เพราะ Facebook
ใช่ใบยินยอมคู่สมรสมันจะไป
เป็นแบรนด์แรกที่
มันจะใช้ได้มันจะมาต้องกัน
รวบรวมคน
มัน
เข้ามาอยู่
จะใช้ไปผมเดียวใช่ไหม
ด้วยกันอ่ะถามว่าโอเคคุณอาจจะแย้งได้ว่า
ผมเดียวไม่ใช่คนละแบบฟอร์ม ไม่ใช่
มันมีไฮไฟมันมีอันนั้นไอ้นู่นนี่ใช่ครับ
เดี๋ยวผม พอด 21นะ
แต่ Facebook
คือเปล่าเซ็นคนเดียว
ทำให้คน มันเข้าถึงได้มากกว่า
เซ็
มันทำอะไรที่แบบมันคิดเป็นเหนือกว่าสร้างประสบการณ์
นผู้รับมอบผู้มอบหน้า แค่คนเดียวสี่ใบ
ได้เยอะกว่าจากแอปอื่นๆ
ทร21ที่ข้างบนเนี่ยทร21นะแต่ยินยอมคู่สมรสนั่นก็คือเหมือนใบยินยอมคู่สมรสตอนใช่ที่มันจำได้ไหม
Facebook ก็เลย อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ โอเคนะ แล้วก็
เหมือนของภรรยาพิมพ์นะยินยอมคู่สมรสนะ
ยินยอมถ้าสมมติท่านขายในแบบฟอ
ใช่แล้วคนเดียวกันซึ่งครูสมรสกัน มันต้องมีเปล่าเซ็นกับครูสมรสเซ็นนะ
ก็ประมาณนี้แหละฮะที่ผมสรุปเลยก็คือว่า
อ๋อของป่าจบแต่นั้นของป่าไม่
คุณอย่าละเลย สิ่งเหล่านี้นะฮะ
มีข้อบิวครับ
ข้อที่ 1 คุณจงเป็นคนแรก
แต่ว่ามันมีข้อบรรทัดอยู่จำได้ไหม
ข้อที่2คุณจะต้อง
อยู่ข้างบน
ขายประสบการณ์
ซึ่งข้อบิวกันอยู่ข้างล่าง
ให้กับคนอื่น ให้กับ
เดี๋ยวนะแต่ว่าให้มันเป็นเซ็นข้างบนนะ
ทุกๆคนนะ คุณค่าของคุณคือประสบการณ์
ไปทั้งสี่ใบ ซึ่ง
อันนี้คือข้อที่2
เอาทะเบียนบ้านประชาชนของเมียไปสี่ใบ
แล้วข้อที่ 3
เพื่อไปกว่าเราไม่รู้ว่าไอ้กรุงเทพมันกี่ได้ไงแต่มันบอกเราไปกลับไม่ได้นะก็เลยว่าทำให้มันละเอียดเลยนะ
มันจะไม่มีใคร ที่จะมาแซงหน้าคุณได้
ถึงใจมันว่าโม่อย่างเดียวเนี่ยว่า
เพราะคุณทำข้อ1ข้อ2ไว้เรียบร้อยแล้ว
ถ้าไม่มีมันไม่ทำให้
ง่ายไหมฮะ
กฎหมายไม่
ก็ข้อมูลก็วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะฮะ
คุณต้องสื่อสาร
ไม่
ก็สรุปข้อมูลมาให้
ครูสมรสต้องรู้ สมมติมันนี้ใช่ไหมเรา
แล้วก็สำคัญก็คือว่า
ก็ จบแล้วใช่ไหมแล้วแบบนั้นซึ่งไอ้ฝั่ง
วันนี้คุณไม่ต้องพูดหรอก ว่าคุณทำของดีที่สุด
ค่ายตัวเองมันอยู่แล้ว มันให้อยู่เรื่องนั้น
ทำของเจ๋งที่สุด
มันจะต้องวางแผนอะไร
ดีกว่าแบรนด์อื่นดีกว่าแบรนด์นั่นนู่นนี่
เราก็เลยต้องละเอียดไป
คุณไม่จำเป็นที่จะต้องพูด คุณ
ไป
แค่เป็นคนแรกของ type นั้นๆแค่นั้นก็พอ
ก็ง่าย ถ้าไม่น่าจะมีได้นะแต่ว่าใช้ได้ซึ่งกันนี้ต่อเช้า เราให้มีนี้ใช่ไหมทำอยู่ตั้ง3,000ก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งผมให้เบอร์ปีนุ้ยกับปีนั่นแหละในไลน์
โอเคนะฮะ
ซึ่งก็ต่อเช้าผมแหวกข้าวแหวว
เดี๋ยวมันโทรไปว่าปีให้แต่ละกี่โมงครับ นี่นั่นได้
โอเค
ดูจำไหมพี่ดูอยู่ไหม
ก็อย่างที่ผม ได้สรุปไปนะฮะว่าเมื่อกี้คุณจงเป็น แบรนด์แรก หรือคุณจงเป็นคนแรกของในทุกสิ่งไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจหรือคุณจะทำอะไรก็ตาม คนจะจำคุณได้ อ่ะเรามาสรุปกันใหม่ฮะเรามาสรุปกันใหม่นะ Apple เป็นแบรนด์แรก ที่สร้างโทรศัพท์ขึ้นมา แบบทัชสกรีนและ มีนวัตกรรม ที่แบบมันล้ำหน้ากว่าคนอื่นเปรียบเทียบคือตอนนั้น หลายๆแบรนด์ยังใช้ปุ่มกด หลายๆแบรนด์ยัง แล้วก็เรื่องอินเทอร์เน็ตความเร็วก็อาจจะสู้ไม่เท่า Apple แต่ Apple เป็นแบรนด์แรก ที่ทำสมาร์ทโฟนขึ้นมาแบรนด์อื่นยังไม่ได้ทำตอนนั้น ข้อแบรนด์ที่2 Starbucks ขายประสบการณ์ บ้านหลังที่สอง เอ้ยไม่ใช่Starbucks ขายประสบการณ์บ้านหลังที่สามให้กับลูกค้า เขาเป็นแบรนด์แรก เขาขายกาแฟก็จริงนะแต่เขาเป็นแบรนด์แรกที่ขายประสบการณ์บ้านหลังที่สามให้กับลูกค้า get นะ โอเค โอเค ข้อที่แบรนด์ที่3นะฮะแมคโดนัลล์ เขาขายอะไรครับแมคโดนัลล์ขายประสบการณ์ การ เป็นแบรนด์แรกที่ สร้างระบบ ความเร็วในการเสิร์ฟ ให้กับลูกค้าและทำทุกอย่างให้มันง่ายที่สุด เห็นไหม หลังจากนั้นแบรนด์อื่นๆก็เลยทำตามมา เหมือนได้สูตรสำเร็จจากแมคโดนัลล์แต่ถามว่าใครขายดีกว่าครับ แมคโดนัลล์ไงครับ <laughs> ขยายไปทั่วโลก อ่ะ แบรนด์ที่4สรุปแบรนด์ที่4ก็คือว่า ถ้าเราเห็นน้ำดำเห็น น้ำอัดลมสีดำเราจะนึกถึงอะไรครับคำแรกเราจะนึกถึงโคคาโคล่า โค้กขายประสบการณ์ น้ำ ให้กับ คนทุกคนนะฮะ แล้วเขาเป็นแบรนด์แรกที่ขายน้ำดำ มันก็เลยไม่แปลกครับที่วันนี้ยอดขายทั่วโลก หุ้นในตระกูลน้ำดำ บนโลกใบนี้ ที่ใหญ่ที่สุดก็คือโค้ก และที่มันกระจายอยู่ทั่วโลกคือโค้ก เขาเป็นแบรนด์แรกที่ขายน้ำดำ ประสบการณ์แรก ที่ได้จากน้ำดำ ง่ายไหมฮะ ผมเคยทำงานอยู่บริษัทเสริมสุข และผมบอกได้เลยว่าทุกคนจำ ว่าน้ำดำคือโค้กเท่านั้น ถึงว่าจะมีเป๊ปซี่มันจะมีเอสมันมี บิ๊กโคล่ามันจะมีอะไรก็ตามฮะ แต่ทุกคนจะจำว่า น้ำดำคือโคคาโคล่า get นะ แล้วยังมีอีกหลายแบรนด์มากที่ อีกอันหนึ่งแล้วกัน Google เป็นแบรนด์แรกที่สร้างความสะดวกสบายในการ search ให้กับคนและก็ ให้การ search นั้นๆเนี่ยมันสามารถสร้างธุรกิจอะไรได้เห็นไหมถึงว่าเขาจะมาหลัง Yahoo อะนะแต่ว่าเขาก็ ทำอะไรที่มันคืออาจจะใช้คำว่าแปลกและแตกต่างแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่อ่ะมันเป็นความตั้งใจ ของเขาแล้วก็ มันก็เป็นคนแรกด้วยที่มันอำนวยสิ่งพวกนั้นให้ ตอนนี้ Google ก็เลยอยู่ เรียกได้ว่าถ้าเราจะนึกถึงการ Search Engine เรานึกถึงอะไรครับเรานึกถึง Google เห็นไหมเห็นไหม สรุป ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้เราถอดออกมาเลยนะฮะก็คือ1คุณจงเป็นคนแรก2คุณจงขายประสบการณ์ นั้นๆแล้วข้อที่3คุณ จะได้ผลลัพธ์ มากที่สุด ถ้าคุณทำตาม ข้อ1และข้อ2อันนี้คือข้อที่3เก็ตนะ หรืออะไรถ้าไม่เข้าใจคุณก็ย้อนกลับไปดูข้อ1ข้อ2เพราะ คุณทำแล้วมัน คือถ้าคุณทำตาม คุณก็จะได้แบบเขา โอเคนะ อย่าได้ละเลย กับ3ข้อนี้เป็นอันขาด นะฮะ สรุปใหม่ คุณอาจจะยังไม่เข้าใจนะเดี๋ยวผมจะสรุปข้อที่3ให้ใหม่ สรุปข้อแรกนะฮะ สรุปข้อแรกคุณจงเป็นคนแรก ของทุกสิ่ง ข้อที่2คุณจงขายประสบการณ์ให้กับลูกค้า และข้อสุดท้าย เมื่อเป็นแบบนั้นแล้ว คุณจง พัฒนาต่อ และให้ความสำคัญกับการสร้างคุณค่า ต่อไป เพราะสิ่งที่ได้จากการทำข้อ1ข้อ2และก็ข้อ3ที่คุณพัฒนาคุณค่าต่อ คุณจะกลายเป็นเจ้าตลาดครับแล้วคน จะจำคุณได้ โอเคนะ โอเคก็วันนี้เอาข้อมูลมาให้ประมาณเท่านี้นะฮะก็วันนี้ก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ